เขาเรียก ซิงโกเนียมบาติกอะครับ ใช่ ก็ขายดีมากนะ สมัยก่อนโหแพงมาก เขาเรียกลายกาแล็กซี่อะครับ
ครับ
ใช่ลายมันจะเยอะกว่า
จริงๆวงการไม้ด่างตอนนี้ก็คือราคายังดีดอยู่นะ
ครับ
มันก็ยังขายได้ในทุกๆวัน
ยังขายได้อยู่นะ
เป็นคนขายมากกว่าเป็นคนทำผมขายต้นไม้ทุกวัน ต้นไม้ผมก็ไม่ทันอ่ะผมทำไม่ทัน
ครับ
มันก็โตไม่ทัน
นะ
อันนี้สมัยก่อนน่าจะเป็นแสน
เป็นแสนเลยอะพี่
ก็ถึงบอกว่าหนึ่งต้นอะคือ
ใช่
โอ้โห
เมื่อก่อนคือถ้าสมัยย้อนไปประมาณ4-5 ปีป่ะ
4 ปีที่แล้ว
4 ปี 5ปี
เพราะอะไรอะพี่ทำไมราคาถึงตกลง
ส่วนมากผมจะเล่นฟิโลเดนดอนกับมอนเตล่านะครับ
อืม
ก็เป็นไม้ด่างแทบจะทุกชนิด จริงๆผม เน้นขายทางออนไลน์มากกว่านะครับก็
ครับ
ที่นี่ก็เลยไม่ได้เปิดให้คน เข้ามาซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ติดต่อผ่านทางออนไลน์ได้นะครับผม
และที่นี่ทุกคนฟุกฟาร์มพี่ฟุกเขายังมีคลังไม้ด่างเล็กๆแต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตพี่ฟุกนะพี่ฟุกพาดูทัวร์หน่อยเพราะหนูอยากเห็น
ครับ ได้ได้ได้ ได้ครับได้
อ่ะ
ได้ครับ
เล็กๆนะทุกคนเล็กๆไปตามเบิ้ลกับพี่ฟุกไปดูกันเลยไปเลย
ผมเดินครับ
ชอบ
บ้านสวยมากครับ
เคยเห็นคนเอาไปทอดกินด้วยนะ
<laughs>
ว้าว โดดน้ำไหม
อืม
โดดน้ำไหมคะ
มันจะเป็นซอกเล็กๆหน่อยนะครับ
อาณาจักรเล็กๆของพี่ฟลุกนะคะ
ครับ
ว้าวอุ้ย
ก็ไม่เล็กนะทุกคน
เอาจริงๆวะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเศรษฐีคนหนึ่งเลยนะ
เออ ตอนนี้ก็เศรษฐีคนหนึ่ง
นิดหน่อยครับ
ถ้าเมื่อก่อนนะราคาคือแบบ
รู้ยังก๋วยเตี๋ยวนายไสวลูกชิ้นปลามหาชัย ยกกองทัพความอร่อยมาเสิร์ฟถึงเซ็นทรัลนครปฐมกันแล้ว สดสะอาดพร้อมเสิร์ฟเปิดให้บริการทุกวันกันเลย ร้านตั้งอยู่โซน food patio ตรงข้ามกับสตาร์บัคทุกคน
สวัสดีครับ นี่เพิ่งเคยเปิดให้คนมาถ่ายครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเราโชคดี
<laughs> จริงๆ จริงๆผม เน้นขายทางออนไลน์มากกว่านะครับก็
ครับ
ที่นี่ก็เลยไม่ได้เปิดให้คนเข้ามาซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ติดต่อผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ ผมก็ขายใน ไลฟ์สดใน Facebook นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้ในคลิปแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
ก็ที่ศักดิ์บัวคล้ายนะครับพระคพลบัวคล้ายเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ
ครับ
เดี๋ยวผมส่งให้แล้วกันนะครับ
ครับ
จริงๆ พันไม้ของเราอ่ะมันก็ เป็นไม้ส่วนมากผมจะเล่นฟิโลเดนดอนกับมอนเตล่านะครับ
อืม
ก็เป็นไม้ด่างแทบจะทุกชนิด
ครับ
ของตระกูลฟิโลและมอนที่เราเล่นนะครับ
ครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรบกวนพี่ปุ๊กอะพาเดินชมหน่อยแต่ละสายพันธุ์เพราะว่าถ้าพูดไปผมกลัวคนดู
ได้ครับ ไม่เข้าใจ
ไม่เห็นภาพว่าเฮ้ยสายพันธุ์ที่พี่พูดอะมันมีหน้าตาอย่างนี้นะเพราะว่าอาจจะ
โอเค ได้
คนดูอาจจะมีสายพันธุ์นี้อยู่ที่บ้านเขาก็ได้แล้วพี่รับซื้อไหม
อ๋อ รับซื้อครับรับซื้อ
รับซื้อด้วย
ผมซื้อขายต้นไม้ทุกวัน
ครับผม
อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้
ครับ
ก็เป็น White Knight
ครับ
นะครับ White Knight จริงๆ White Knight ทั่วไปอะครับในตลาดถ้าย้อนไปประมาณสัก3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเล่นเป็นด่างสีขาวธรรมดาแต่อันนี้มันจะเป็น3สีครับมันจะมีสีเหลืองเขียวขาว
ครับ
นะครับมันก็เป็นตัวใหม่นะครับแต่ก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
นะครับเดี๋ยวก็ดูอย่างอื่นต่ออ่ะดูตัวนี้ก็ได้อันนี้จะเป็นไม้ของ
ครับ
ดูต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ไม่ค่อยสวย อันนี้เป็นไม้ใหม่แล้วเป็นไม้ชนิดใหม่แล้วนะครับ
ครับ
คือ ต้องบอกว่าคนไทยของเราเนี่ยเก่งมากเขาได้ผสมสายพันธุ์ ระหว่าง Philodendron Florida Beauty
ครับ
เข้ากับ Philodendron Mayoi นะครับเอาสองสายพันธุ์นี้มาผสมกันเลยกลายขึ้นมาเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นมาซึ่งคนไทยเป็นคนทำ
อืม
ของเนื้อเยื่อป่ะพี่
นะครับ ไม่เฉพาะในเยื่อครับการผสมนะครับเนี่ยเขาจะมีดอกนะครับ
อ๋อผสมด้วยกันดอก
ผสมใช้ผสมเกสรนะครับ
อ๋อ
โอ้ยเขามีดอกด้วย
ใช่
คือคนไทยเนี่ยคือประดิษฐ์เก่งอยู่แล้ว
คนไทยเก่งมากครับ
<chuckles>
ผมว่าอันดับหนึ่งของโลกนะใน
ประดิษฐ์เก่ง
การทำไม้ด่างนะผมว่าคนไทยอันดับหนึ่งของโลก
อืม
นี่เมื่อก่อนก็แบบอย่างนี้เลย
ครับ
อ๋อบุษราคำ
อือหือ
บุษราคำก็
ดังยิ่งดังเขาดอกหู
มี ครับ
พวกนี้ตอนนี้ราคา
ราคาเหรอไซส์นี้ตอนนี้
ยกตัวอย่างอ่ะอย่างกระถางเนี่ยเท่าไหร่
น่าจะ 2,500 ไหมประมาณโดยประมาณ
อืม
โอ้ย
แต่ถ้าถามว่าอยู่ได้อยู่ไหมถ้าเมื่อก่อน2,500ไม่ได้นะ
สูงนะ
อันนี้สมัยก่อนน่าจะเป็นแสน
เป็นแสนเลยอะพี่
<laughs> ก็ถึงบอกว่าหนึ่งต้นอ่ะคือ
ใช่
โอ้โห
เมื่อก่อนคือถ้าสมัยย้อนไปประมาณ4-5 ปีป่ะ
4 ปีที่แล้ว
4 ปี 5 ปี
เพราะอะไรอะพี่ทำไมราคาถึงตกลงคนปลูกเยอะหรือว่า
ก็ ปริมาณมันมีจำนวน
จำนวนมันน้อยอ่า
ตอนนั้นจำนวนน้อยแต่ตอนนี้จำนวนมันเยอะ
อ๋อ ครับ
คือยุคนั้นนะครับคนเข้ามาซื้อต้นไม้กันเยอะ
ครับ
แต่ต้นไม้ยังมีน้อยอยู่แต่ยุคนี้ต้นไม้คนเล่นน้อยลงแต่ว่าต้นไม้มันมีมากขึ้นมันก็
ใช่ มันมีมากขึ้น
ครับ
เลยราคาลง
ราคามันก็ดาวลงไปอีก
ใช่
บอกว่าเมื่อก่อนคือเศรษฐี
ครับ
อันนี้ก็ได้
ต้นหนึ่ง
ก้านส้ม
ครับ
ก้านส้มก็ เป็นพืชที่ เขาเรียกว่าอะไรนะอมตะมากนะครับ
ครับ
ในวงการต้นไม้สมัยก่อนเขาเรียก
ใช่กันเริ่มต้น
ราชาของฟิโลเดนดอนราชาของไม้ด่างเนี่ยคือก้านส้ม้
โอ
นะครับเป็นไม้ที่สวยมากนะครับดูยังไงก็สวย
ครับ
ก้านส้มนี่จะเป็นกระแสช่วงแรกๆเลยก่อนที่ไม้ด่างตัวอื่นจะตามมาใช่ไหมเมื่อก่อน ปีอะ
จริงๆก็ใช่ครับมันก็เป็นกระแสมันเคยออกข่าวอะต้นละ 1.7 ล้าน 1.8 ล้านอะไรตอนนั้น
เนาะ ที่เคย อ่าใช่ใช่ที่ขายเป็นล้านเลยอะ
เนี่ยนะพี่เป็นล้านเลย
ใช่
สมัยก่อน
สมัยก่อน
โอ้โหสมัยก่อนกี่ปีครับ
4-5ปีอ่ะย้อนไป4-5 ปี
4 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อุ้ย
ใช่
เป็นล้าน
ใบละแสนตอนนั้นประมาณใบละแสน
ใช่ เป็นล้านทับไปเลย
โอ้โห
ใบละแสน
ยัง
จริง
ยังโซนเลย
เดี๋ยวนี้ราคาลงแล้ว
อันนี้คืออาณาจักรเลยนะเนี่ย
ยางครับมีนิดเดียว
โอ้โห
ไม่ถึงยังไม่ถึงราคา
เอายังครับเป็นนิดเดียว
อันนี้เป็นพิมพ์นาค
ครับ
เอาอยู่ด้านหลัง
ใช่พิมพ์นาคด่าง
อืม
ก็มีนิดๆหน่อยๆ
ได้
คือเราก็ทำไว้อะครับ คือผมขายต้นไม้ทุกวันต้นไม้ผมก็ไม่ทันอ่ะผมทำไม่ทันมันก็โตไม่ทัน
ครับ
เราก็ตัดขายไปเรื่อยครับ
อืม
มันก็เลยไม่ค่อยมีอะไร
ครับ
แล้วก็ตัดขายจนมันหมดไปเรื่อย
ครับ อืมอันนี้พี่อันนี้กำลังเพาะใช่ไหมครับ
อันพวกนี้เหรอครับ
ครับหรือ
เพิ่งเปลี่ยนกระถางมันไป มันก็
อ๋อ
โทรมๆไม้มันตัดจนมันโทรมครับ ก็เลยเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปใหม่
ครับ
ใช่
อืม
อันนี้เพิ่งถ่ายกระถางใหม่
แล้วเดี๋ยวนี้มอนสเตอร่าไอตัวด่าง
เนี่ยเหรอครับ
ราคาอะอย่างไซส์นี้เผื่อแบบคนสนใจไซส์นี้ราคาเท่าไหร่พี่ตอนนี้
อันนี้ น่าจะสัก3,000อะไรเงี้ยครับ
อืม
ยังได้อยู่นะทุกคนราคาตอนเนี้ย
ใช่
ราคาสูงอยู่
มันไม่ใช่ว่าราคา down ลงไปเยอะนะจริงๆวงการไม้ด่างตอนนี้ก็คือราคายังดีอยู่นะเออ
ครับ
มันก็ยังขายได้ในทุกๆวัน
ยังขายได้อยู่นะ
ใช่
บางคนชอบมาปั่นกระแสว่าวงการไม้ด่างโอ้ยมัน down ลงแล้วบางคนแบบไม่ดูแลไม่ใส่ใจนี่คลังสมบัติอยู่ตรงนี้ <laughs> รายได้หลักเลยเป็น
เนี่ยครับรายได้หลัก
<laughs>
ไงโอ้
ครับอันนี้ก็เป็นลูกผสมชุดใหม่
นะ ครับ
นะครับ เป็นก้านส้มผสมกับกุ้งนะครับ ซึ่งไม้ก็ ในตลาดตอนนี้เริ่มมีเยอะแล้วนะครับ แต่หน้าฟอร์มที่มันแบบ
หน้าสวย
สวยๆ หน้าแบบเรียวๆอย่างเงี้ยมันก็ยัง
อันนี้คือสายพันธุ์ที่เกิดใหม่
ใช่ ยังมีน้อยอยู่
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เกิดการผสมโดยคนไทยเหมือนกัน
ๆขาย
นะครับ
อืมครับ
ไหมพี่
ขายครับ อันนี้ผมก็ตัดยอดขายไปแล้ว
เท่าไหร่
มันต้องรอแทงหน่อครับ
อ่ะ
ผมขายอยู่ประมาณ ถ้าหน้าแบบเนี้ย 4 ใบ
ใบอ่ะ
10,000 4 ใบ 10,000 บาท
โอ้โห
ทุกคน
ใช่ แต่ต้องรอหน่อย
นี่ต้นนี้
แต่เรื่องราคาเนี่ยมีขึ้นมีลง
อันนี้
อ่ะมันขึ้นไปลง
มีขึ้นมีลงใช่
ครับ
ตลอด
ใช่ใช่
อยู่ที่หน้าไม้ด้วย
อัน
อืม
นี้ก็เป็น ลูกผสมเหมือนกันก็กุ้งก้านน้ำตาลนะครับฟลอริดาบิวตี้เข้ากับแบ็คบิลิเต้
เพราะเสียง เพราะสีเขามันออกเหมือนแนวแบบชมพูอมชมพูนิดๆใช่ไหม
ใช่มันจะออกอมชมพูหน่อย
สวยมาก อันนี้ก็คือใหม่จริงหน้าใหม่จริง
ๆครับ อันนี้ก็เมื่อปีที่แล้วตอนเนี้ย ปีที่แล้วของเดือนเนี้ย ต้นเนี้ยต้องมีประมาณ 3-4 แสน ใช่ แต่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะเหลือสัก
เป็นไง
ปีที่แล้ว
แค่ปีที่แล้วนะ
ใช่ปีที่แล้ว
โอ้โห
ราคายังได้นะทุกคนไม่ใช่ว่าราคาคนพับ
ใช่ปี ที่แล้วผมเคยขายเนี่ยอันนี้ต้นเดียวกัน ปีที่แล้วผมเคยขายไซส์อย่างเงี้ยประมาณ 150,000อะไรเงี้ย
อ่ะ แค่สองใบเนี่ย
<laughs>
สองใบ
ใช่
โอ้โห
150,000
คือมันมีหน่อ3 หน่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตอนเมื่อปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้อย่างนี้ก็ อาจจะสัก
กี่หมื่น
7-8 พัน
โอ้ย
มันราคาคือราคาไม้มันลง
อืม
มัน
ไวครับ เพราะว่าด้วยปริมาณการทำที่มันเร็วครับคน
จำนวน
ครับ
ทำเยอะใช่ แต่อย่างนี้ก็ยัง 20,000อะไรเงี้ยครับ ยังได้อยู่ใช่
ยังมีอยู่ทักมาสอบถามได้ตลอด
สนใจขายนะ
ได้
เวก
ถามได้
ขายนะ
แล้วก็พวกนี้ก็โชคเก้าชั้น
ชอบฉัน
ใช่
ครับ
คือจริงๆไม้มันค่อนข้างหมดเพราะว่าผมขายในทุกๆวัน เราก็เลย
อืม
ผลิตไม่ทันใครว่าขายไม่ได้แต่ตอน
มันผลิตไม่ทัน
ผลิตเองขายเอง
นี้คือผลิตไม่ทัน
ผลิตเอง ผมขาย 100% อ่ะ แต่เป็นไม้ที่ผมผลิตเองอ่ะ
อืม
มีประมาณแค่ 10% แค่นั้น
อ๋
อืม
คือ
อ
ไม้ผมเองมันไม่พอขายครับผมซื้อไม้ขาย
ไม่พอจริง
90% ผลิตไม้แค่ 10%
อืม ครับ
คือเวลาเราไม่มีแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจริงๆไม้พวกนี้ที่มีอยู่ก็คือ ไม้ที่มันยังขายไม่หมด มันก็เหลือทิ้ง
อืม
วางไว้
ครับ
ขายด้วยรับซื้อด้วยใคร
อะไรเงี้ยครับ ซื้อทุกวันครับใครมีมาขายได้เลย
ใครมี ใครมีมาขายได้เลย
ครับ
ซื้อทุกวันซื้อทุกวัน
อื
ได้ค่ะพี่
ม
มีนิดๆหน่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นพวกแม่พันธุ์มันก็เราก็ลง
อ๋อแม่พันธุ์จะลงดินไว้เลย
เออ ก็จริงๆมันเราก็ลงไว้เฉยๆครับ
โอ้ยดูกล้ามพี่ เอาชั้นดี
โอ้โหอันนี้มันคลังสมบัติชัดๆนะทุกคน
ครับ อันนี้มาดูอันนี้ก็ เราไม่ค่อยมีเวลาดูแลไม้มันก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมาย
โทรมๆหน่อย
คือจริง ๆ ต้องบอกว่าผมเป็นคนขายมากกว่าเป็นคนทำ
อ่
อืม
ส่วนมากผมเป็นผู้ขายมากกว่า
า
ใช่ อันนี้ก็
แล้วที่ช่องทางที่พี่ขายอะพี่ไลฟ์สดหรือว่าโพสต์ขายครับ
ไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดเลยทุกวัน
อืมผ่านทางช่องทางเฟซที่พี่แปะไว้
เกือบทุกวัน ใช่ใช่เดี๋ยวแปะให้ดูครับ
อืม
อืมนี่ดู
นี่
นี่ไม้ใต้ถุนเอาง่ายๆ <laughs> สวยมาก
ครับ
อันนี้ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ไม่มีราคานะ
เป็นไง โอ้โห
มันก็
มีนะครับ
เงินนะ
มี
เงินทั้งนั้น
ทุกอย่างที่อยู่ในรั้วนี้มีราคาหมด นะครับทุกคน
นี่ก็เป็นลูกผสมตัวใหม่ใช่
อุ้ยอันนี้ก็สวยโอ้อันนี้สวยอันนี้สวย
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ อืม
ครับอันนี้ก็ไม้ยังใหม่
อืมไม้น่าสนมาก
อืม
เราก็ตรงนี้เหมือนเน้น เก็บสะสมไว้อะไรเงี้ยครับใช่
อืม วันนี้มันอาจจะมีค่าน้อยแต่วันข้างหน้าถ้ามีค่าเยอะเราก็มี
ใช่ก็คือเวลามีงาน ไปประกวดก็ได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าจริง ๆ เวลามีงานผมก็เอาไม้พวกนี้ออกไปขาย แต่เวลาผมไลฟ์สดขายอ่ะผมจะซื้อมาไลฟ์ซื้อจากเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ทุกในแต่ละประมาณแบบทุกๆ2 เดือนโดยประมาณอ่ะ มันจะมีงานต้นไม้ที่ต่างประเทศ ผมก็จะเอาไม้ของผมเองนี่แหละ เอาไปขายที่นู่น
โอ้โห
เพราะเราจะไม่มีต้นทุนไงคืออย่างเราไปต่างประเทศนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็จะมีค่าเครื่องบิน ค่าบูธ ค่าที่พัก ค่าอะไร ค่าใช้จ่ายมันจะสูง ถ้าเราซื้อไม้ไปขายอะ เราจะไม่คุ้ม
ต้นทุนมันเยอะ
ไม่คุ้ม
ต้นทุนมันเยอะคือ
ใช่
ครับ
ต้นทุนประมาณแบบ100,000ต่อทริป
เยอะมาก
ครับ
รวมทุกอย่าง100,000ต่อทริป ถ้าเราเอาไม้เราไปเองเนี่ย เราขายได้150,000เราก็ได้ 50,000เรา
อืม
อื ม
ก็ไม่ได้ซีเรียสเราเหมือนเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับ
เที่ยวในตัว
อย่างประเทศแต่ละประเทศ
ใช่
ที่พี่ไป
ที่เขาจัด
ครับ
ส่วนมากเป็นประเทศไหนพี่
ผมไปจีนไป
อืม
ฟิลิปปินส์
อืม
แล้วก็ไป อินโดครับ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
คือประเทศพวกนั้นเขาจะมีกลุ่มคนที่เขาชอบต้นไม้อยู่แล้วใช่ไหมพี่
โหเยอะมากเล่นกันเยอะมากครับปัจจุบันนี้ตลาด
เยอะ
ก็เยอะ
ไทยเนี่ย ค้าขายกับคนจีนคนอินโดคนฟิลิปปินส์
ส่วนใหญ่
ใช่แล้วก็ทางฝั่งพวกอเมริกายุโรปอะไรก็มีคนซื้อแต่ว่า
อืม
ปะไป
ผมส่วนมากผมจะขายกับคนจีนคนอินโดคน
อืม
ครับ
ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย
ซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่แต่จริงๆคนไทยอะขายคนไทยเป็นหลัก
ครับ ครับ
ใช่คนไทย
โอ้ยคนไทยก็ยังซื้อเป็นหลักอยู่
มีตังค์สุดแล้วครับอย่างพวกนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่เราเอาไว้ตัด
เนี่ยทุกคน
เวลานั้นเราก็จะตัดแยกกับเขาครับเขาก็ มันจะมีหลายหน่อมาก
ครับโอ้โห
นะ
มันต้องคืออันนี้เห็นแค่ต้น
โอ้หลายต้น
กระถางเดียวแต่มันสามารถซอยได้เยอะมาก
ใช่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเดี๋ยวผมหยิบต้นเล็กให้พี่ดู
หลายต้นหลายต้น
ครับ
สมมุติ สวยๆนะ โอ๊ยขอโทษครับ
ครับ
อันนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย เนี่ย
ครับ
ก็คือเราก็ตัดออกมา
ครับ
จากที่เป็นอย่างนี้
อ
ครับ
เราก็ตัดออกมาเอามาตัดออกมาชำนะครับ
ืม
สมมุติเอามาชำ3ใบเราก็ เอาไปขาย
ครับ
ก็ประมาณ1,000
อืม
โอ้โห
ยังมีราคาอยู่
สูงนะ
ใช่ 1,000อะไรอย่างเงี้ย เขียวๆเราก็เอาไปปลูกที่คาเฟ่
ครับ
เดี๋ยวเรามีอาชีพเสริมแล้ว
ใช่
ครับ
เนี่ยครับ อันเนี้ยพวกนี้มันก็คือผมไม่ค่อยมีเวลาทำไม้
<laughs> อื
ผมซื้อขายเป็นหลัก
ม
ผมก็เลย ทำมั่งหาอะไรมั่งเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ฮาร์ปเลยอันเนี้ย
เนี่ย ใช่
อืม
ฮาร์ปเนี่ยรู้จักนะ
อืม
ใช่
<laughs> วันนี้พิธีกรดำเนินรายการเราก็ยังมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับไม้ด่าง ต้องบอกนะครับวันนี้ผมรับบทเป็นตากล้องนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับไม้ด่างสักเท่าไหร่
ก็ถึงแซวพี่ฟุกแรกๆว่าโอ้โหเนี่ยแหละเศรษฐีคนหนึ่งในเมือง
นะครับ
โอ้โห
ไทยเนี่ยถ้า4 ปี
บางคนถามว่าเอ้ยก๊อตหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนครับอยู่หลังกล้องแทนครับวันนี้ให้เอเวอรี่ดำเนินรายการแทนทุกคนก็Facebook ของพี่ฟุกเนี่ยผมจะขึ้นที่วิดีโอไว้ให้นะแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปนี้ละกันใครที่สนใจหรือสอบถามมาทักไปหาพี่เขาโดยตรงได้เลยนะทุกคนไม่ต้องทักมาหาผมนะ
โอ้ได้เลย
ทักโทรไปหาพี่เขาเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้จริงๆครับเพราะว่าคลิปนี้เราถ่ายกันแบบเรียวๆทุกคนให้ทุกคนได้แบบ ใครที่มีความสนใจเกี่ยวกับไม้ด่างอ่ะให้แบบ
อ่า
เข้าไป เป็นสะพานให้เขาว่าเอ้ยอยากขายก็ติดต่อได้อยากซื้อก็ติดต่อได้
ซื้อขายทักมาได้เลย
ทักมาได้เลย
นี่อย่างพวกเนี้ย มันเป็นไม้ที่มันหลุดเขียวไปแล้ว
ครับ
ผมก็ตัดมันทิ้งหมดเลยนะ แล้วก็ปล่อยมัน รอดูแบบปล่อยให้มันจะตายอ่ะตัดไม่ให้เหลือใบเลย
ครับ
มันก็แตกมาใช่ใช่
ก็กลับมาดังเหมือนเดิมแต่ติดเผือกเลยอะ <laughs> เผือกเลย
คือ จริงๆ เดี๋ยวมันก็เขียวครับใช่
เดี๋ยวมันก็จะมีเขียวอีก
มัน
ดูดิดูนี่นี่อันนี้เนี่ยเผือกแบบ <laughs> กลายร่างอะ
อันนี้เผือกไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมว่ามันก็เขียวนะ
ครับ
ต่อไปใช่
ใช่ไหม
อันนี้คือตอนแรกมันเขียวเลยนะเขียวปีเลยเรา
อื ม เขียวแบบนี้เลยนี่นี่นี่
ครับ
เรา
นี่
ตัดทิ้งเลยให้มันงอกขึ้นมาใหม่
เกือบอืม
พองอกเสร็จเวลามีงานเราก็ไปขาย
อ
อืมื
ม
ใช่
ครับผม
โห
อันนี้เราทำไว้หนุก
เงิน
โอ้โหไม่หนุกนะพี่
ๆใช่ เพราะว่า
อันนี้สำหรับ
ฉลุดาว
ผมไม่สนุกเลยนะครับ
อันนี้ก็ฉลุ
อันนี้ก็เป็นแต่
นี่คือแบบสุดยอดมาก
อันนี้เป็นตัวใหม่
อืม ฉลุ
จริงๆก็มีมาสักพักแล้วในตลาด
ใช่
เมื่อก่อนฉลุมันจะเป็น
ฉลุ แต่ใบมันจะ
<coughs> ตัวมิ้นท์มันจะเป็นตัวเขาเรียกฉลุ EU แต่อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันเป็นฉลุมอตโต้
ครับ
ใบมันจะดูบางกว่าใช่ไหม บางไหมแต่มันจะหยิกๆนะ
ไม่นะครับมัน คือมันจะ
อ่า
ลายมันจะชัดกว่าคือสีมันจะไม่กลับเขียวครับ
อ่า
มันจะ
อ
อ๋อ
ลายมันจะ
ืม
ก็คือลายเขาจะขึ้นอย่างนี้ทั้งหมดมันจะไม่ได้กลับเขียวเหมือนตัวฉลุ
ชัดกว่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ ตัว
ตัวสายพันธุ์ตัวก่อน
ก่อนใช่ตัว EU สมัยก่อนฉลุ EU มันจะค่อนข้างกลับเขียว
อืม
อืมใช่เขียวเยอะมาก
ครับ
<coughs>
อืม
แต่ใบแต่ความใบเขามันหยิกเนาะ
เนี่ยครับ ใช่
หยิกหยิก
อันนี้ก็
สวยอะ
<coughs> ยังน่าทำอยู่
เหลือจิกนะ
ถ้าใครอยากมาลองเล่นต้นไม้ก็พวกนี้ก็ยังทำไปขายได้อยู่
ลองฉลุ
ทักมาสอบถามได้ตลอด
ได้ทักมาถามได้ครับ อันนี้เอาตัดยอดไปขายมันก็ยังได้อยู่
แล้วไม้อันไหนที
500 800อะไรเงี้ย
่มือใหม่อยากลองเพาะแล้วแบบเลี้ยงง่ายไม่ตาย
เลี้ยงง่ายทุกสายพันธุ์นะครับ
แหละ
มัน มันก็เลี้ยงเหมือนกันหมดเลยอะจะ
อืม
อืม
ไม้แบบส่วนมากฟิโลนะครับเลี้ยงง่ายผมชอบฟิโลก็คือข้างหลังเราเนี่ยครับ
อ่ะ ข้างหลังเราเนี่ย
อ๋อนี่คือฟิโล
จะเป็นฟิโลเดนลอน
ฟิโลก็คือเป็นตระกูลของพืชนะครับ
อ๋อนะครับทุกคนที่เห็นนะครับสายพันธุ์ฟิโล
ฟิโลเดนลอน ไอคนเคยเลี้ยงก็ตาลุกวาวเลย
โอ้โห
ชอบ
ใช่เหรอคนเคยเรียนนี่ตาลุกวาวเลยเหรอ
อยากได้ <laughs> อยากได้
สมัย
ที่เห็นใช่นะ
ไปหมด
แพงอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่
อยากได้ไปหมดเลยตอนเนี้ย
ถูกลงแล้วครับ
อืม
อยากได้ไปหมดเลยอ่ะ
เนี่ยครับอันนี้เป็นพืชขายดี
ครับ
เวลาไปจีน ก็
โอ้
สวยสวย
ราคามันไม่ได้สูงมากครับแต่ว่า
ครับ
เล่นได้
มันเอาไปมันก็เขาก็ซื้อหมดอะนะ100 ต้น200 ต้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่เอาไปขายต้น800 บาทอะไรเงี้ย
สวยแล้วก็เลี้ยงง่าย
ใช่
อันนี้เป็นตระกูลไม้เลื้อยใช่ไหมครับพี่
ใช่เป็นอีพีพี่น้ำ
อืมครับ
นะครับเวลาโตมาใบจะฉีกสวย
อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แรกที่เปิ้ลเคย เล่นไม้ด่างครั้งแรกเลยนะซื้อขายก็คือเดินตัวเนี้ย
อืม อืม
อีพี
ด่าง
ราคาเป็นไงครับพี่
ประมาณผมขายไปเวลาผมไปขายต่างประเทศมันก็อยู่ประมาณ800 บาท500 บาท500 800อะไรเงี้ยครับแล้วแต่ไซส์
อืมยังมีราคาอยู่
ก็มีราคาอยู่ครับเรา
ครับ
<coughs> จำนวน <coughs> เราเน้นจำนวนเขาสู้ คือเราเอาไป100
อืม
ต้นเราก็ได้ละสมมุติเหมาไปเลย100 ต้น50,000
อื
เราก็คุมละอะไรเงี้ยครับ
ม ครับ
อันนี้ก็เป็น จริงๆถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นไม้นานๆแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ใหม่
ใช่
เพราะว่ามัน เมื่อก่อนเนี่ยPink Princess ของเราอ่ะมันจะเป็นแค่แบบสีแต้มๆมีนิดมีหน่อยใช่
ใช่แต่จะไม่ได้มีลายหินอะไร
ครับ
ไม่ได้มีลายกระจายขนาดนี้อันนี้ก็คือเป็น
แบบนี้อ่าใช่ใช่
เขาเรียกลายกาแล็กซี่อะครับ
อื
ครับ
ใช่ลายมันจะเยอะกว่าใช่
ม
อืม
สมัยก่อนมันจะเป็นแค่ป้ายชมพูฮาร์ปอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้คือนี่มันก็เหมือนพันธุ์ใหม่หรือปะสายพันธุ์ใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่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 ครับ ใช่แล้วมันก็ตัดไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเข้าไปอีกกลายเข้าไปอีกเนี่ย
อืม
อย่างเช่น
ยิ่งตัดยิ่งกลายพันธุ์
นี่อย่างสมัยก่อนมันจะได้ลายประมาณนี้
อ่ะใช่ใช่จะมีแค่เนี้ย
ใช่
อืมครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือมันพัฒนากันขึ้นมาจน
มันพัฒนา
อ
พัฒนาสายพันธุ์ใหม่
ขนาดนี้แล้ว
ืม
สวยเนาะ
มันก็เลย เป็นไม้ด่างสมชื่อไปเลยถูกต้องไหมพี่
มันก็คือมันได้เหมือนซ้อนเข้าไปอีกอะครับ
ตอนแรกเป็นแค่ไม้
จากด่างแล้ว
จากความสวย <coughs> ใช่
ด่าง
ด่างอีก
ตอนแรกเป็นแค่ด่าง
ใช่มันแค่ด่างแบบนี้นิดหน่อยนี่มันเป็นลายแบบ
ใช่ด่างป้ายตอนนี้ก็คือเป็นกาแล็กซี่ไปเลย
เนี่ยครับชมพูมันก็สวยเลย
อืมสวยเลยเฟียว
ใช่
อันนี้กล้องสดนะทุกคนเราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยนะครับ
ครับ
เป็นสีสดเลยนะครับ
คือความสวยของเขามันมีอยู่แล้ว
อันนี้ก็โอเคอยู่ยังทำขายได้อยู่
ราคาตึงแม่ตอนนี้
ไม่แพงครับตอนนี้ต้นหนึ่งก็น่าจะสัก500อะไรเงี้ยครับ
อืม
ราคาดีเนาะน่าเก็บเนาะ
ตึงอยู่นะ อืมใครมีอยู่ก็
<laughs> แล้วมันไม่ใช่เป็นสายพันธุ์เดิมไงมันเป็นสายพันธุ์ที่กลายร่างออกมาใหม่ละ
ใช่
อืม
เป็นกาแล็กซี่นิดนึง
มีค่าหมดทุกต้นครับทุกคน
ลายก็สวยอยู่
ก็อันนี้
อย่ามองข้ามนะครับ
กำปู
เป็น Burle Marx Snow White
ครับ
เบอร์มาก็ยังขายได้อยู่อีก
อันนี้เป็นตัวใหม่
ตัวใหม่อีกแล้วสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหม่อยู่ที่นี่
ใหม่มันก็ออกมา2 ปีแล้วแต่ว่ามันเป็นใหม่สุดของ Burle Marx แล้ว
อ่ะ
ครับ
เนี่ยครับอันนี้ตัวเดียวกันเดี๋ยวผมให้ดู
อืม
มันจะแบบขาวๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เนี่ยสีมันจะขาวกว่าปกติ
สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ดู
อื
อันนี้มันคล้ายกลีบบัวเลยอ่ะ
ม
มันจะเป็นสีขาวนะครับ
ความบางของเขาอ่ะเหมือนกลีบบัวเลย
ครับ
คือ คือตัวเนี้ยมันยัง จริง ๆ ก็มีน้อยมากนะ
ใช่
ตอนที่ผมไปซื้อมา ยังมีไม่กี่คนเองอะที่มี ในไทยอะใช่
ตัวนี้ ใช่
มันมีสัก4-5 คนแต่ตอนนั้นแพงมาก กระถางหนึ่ง ประมาณ100,000แต่เท่านี้
ฮะ
ตอนที่ซื้อมา
100,000
ใช่
โอ้โห
ซื้อมา3กระถางผมต่อเขา ต่อ3กระถางน่าจะซื้อสัก200,000หรืออะไรเงี้ยตอนนั้นเขาเปิดกระถางละแสนน่าจะใช่เราซื้อ
อืม โอ้โห
คือไม้ด่างมันราคา
มา3กระถาง 200,000
คือแบบราคาดีมากอ่ะ
มันดี จริง
เราก็ทำทำทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนคืออย่างต้นหนึ่งอะครับมันแตกกอได้เยอะมากอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
โอ้ยแต่อันนั้นแบบ
อ่า
อืม
อันนั้นสวยเลย
ใช่ถ้าไซส์อย่างนี้ก็ยังขายได้ราคาอยู่นะ
ใช่
อืม
สัก5,000อะไรเงี้ย
เนี่ยนะพี่
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวแอบยกกลับบ้านก่อนได้ป่ะ
ใช่ก็คืออย่างต้นหน้าอย่างเงี้ยน่าจะได้อยู่
ครับ
อืม
เล็กๆหน่อยก็2,000 3,000
อืม
ตามสัดส่วนตามความสวยครับ
ครับ
อ่ะถ้าแต่ตอแบบนี้เหรอพี่
ใช่
ถ้าแต่ต่ออย่างเงี้ยพี่
อันนี้คงไม่ขายต้องลองแตกก่อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อ
อันนี้จริงๆบางทีก็น่าลุ้นนะใช่
เหมือนห่วยเลยใช่ไหม
อะไรนะ
อันนี้เหมือนห่วยเลยใช่ไหม
บางทีมันน่าลุ้นนะที่แต่ตออ่ะมันออกมาบางทีหวยออกที่เราก็มีนะ
ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆมันก็แตกออกก็สวยอยู่แล้วครับเพราะว่าส่วนมากมันจะ
ครับ
ค่อนข้างนิ่งนะเพราะผมคัดทิ้งไปเยอะมากจนเหลือแค่เนี้ยทำมา2
อืม
ปี ก็ทำไปขายไปทำไปขายไปจน
เห็น ต้องเก็บไว้บ้าง
มันเหลือเท่านี้ครับ
ต้องเก็บเป็นพันแล้วบ้าง
ใช่ เราก็พยายามเก็บสวยๆมันก็ค่อนข้างทำยากอยู่ราคามันก็เลยยังอยู่
ครับ
ใช่ครับนี้
ได้เลยนะ
เดหลีด่างแต่เป็นตัว
เพราะไม่เคยเห็นใบแบบเนี้ย
เขาเรียกเดหลีใบมันนะครับ
เออเออเพราะไม่เคยเห็นใบแบบนี้
มันจะเล็กๆครับ
อืม
เวลานั้นเราก็ตัดแยกออกมา
ครับ
ตัดออกมาแล้วก็มาปลูกอ่ะผมดึงให้ดู
สมัยก่อนไม่เคยมีใช่ปะ
จริงๆจริงๆแล้วเราต้องตัดแค่ตรงนี้
เนี่ย
ครับ
เพื่อให้ตอเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาได้แตกใหม่เพิ่มอีก
อ
อื
ใช่
ื
ม
เราก็แยกไปขายตัวนี้ทางลูกค้าทางพวกฝั่งทางยุโรปทางอะไรเงี้ยชอบซื้อใช่
ม ยุโรปชอบอ
เวลาลูกค้าฝรั่งมา
ืม
งานที่เซ็นทรัลอะไรเงี้ยเขาจะ
จะเอาแบบนี้
ครับ
ซื้ออันเนี้ยกลับ
อื ม
อืม
ใช่ไม่ค่อยมีคนทำ
โหหิ้วต้นไม้ ใช่
มันมีคนทำน้อย มันเป็น
เพราะอะไรอะพี่
เพราะว่ามันแปลกๆดีสิใบอย่างเงี้ยเพราะ
ผมก็
มัน
มันก็ไม่
ไม่รู้
ไม่ค่อยได้รับความสนใจใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่ไม้อยู่ในกระแส
แต่มันขายได้
มันก็ขายได้
สมัยก่อนมันเขียวปะ
ต้นละ 800
อืม
มันก็ ไม่ถึงกับเขียวมากครับ
แต่มันจะ
ตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวกายอะครับด่างมันจะซ้อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งแล้วใบมันจะเล็ก
เออ
ครับ
จริงๆเดลี่สมัยก่อนใบมันจะใหญ่
ใช่ที่มันเคยเห็นคือใบมันจะอ่ะใหญ่คล้ายๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยอ่า
อันนี้ใบมันเล็ก อ่ะใหญ่อย่างเงี้ยใช่ใหญ่อย่างงี้ครับใช่
แล้วก็คือบางทีก็แค่ป้ายด่างขึ้นมานิดนึงก็ดีใจแล้วนะบางทีอะ
ใช่
อืม
ใช่แต่อันนี้มันก็
แต่อันนี้คือแบบ
ด่างเลย
ด่างเต็มที่เลย
ใช่
ครับ
แล้วก็ใบเล็กเรียวเหมือนใบไผ่เลยอะ
ใช่
อืม
นี่ก็ยังทำขายได้เรื่อยๆของมัน
จำนวนก็มีแค่เนี้ยใช่ไหมจำนวนก็ยังน้อยอยู่เนาะ
ได้ ใช่ ผมมีไม่เยอะผมทำไปขายไป
อ๋อ
คือผมไม่ได้ทำไม้เป็นหลักไงอย่างที่อธิบายมา
อืมอืมอืมอย่างที่อธิบายไปตอนแรก
ครับ
เรา เราเป็นคนซื้อขายมากกว่า
เป็นนักขายมากกว่านักทำ
ใช่ผมไม่ได้ทำหรอกอันนี้มันเป็นไม้เวลาอย่างผมซื้อไม้มาขาย
ครับผม
เท่าไหร่อ่ะ20 ต้นผมขายไป15 ต้นอีก5 ต้นมันขายไม่หมดผมก็เอากลับมาทำอะไร
อ๋
แล้ว
เงี้ย
อ
ที่นี่ยังมี
อะโลคาเซียเหรอ
<laughs> ยังมีอยู่เลยอะดูดิจิ๋วมาก
อะโลคาเซียอันนี้มันก็ มันจริง ๆ มันเป็นไม้แบบจะตายหมดแล้ว
ครับ
อืมจริงๆจริงๆเมื่อก่อนคนที่เล่นเขาก็จะเล่นพวกนี้นะ
ใช่
สวยงาม
มันจะตายหมดแล้ว อันนี้มัน
แต่มันน่ารักมากเลยอะอ๋อแต่นี้ยังไม่ได้ขายอุ้ยแต่อันเนี้ยถ้าเขาโตอะเขาสวยมากเลยนะ
อืม กระปุกกระปิกดิ มินิมอลมินิมอล อืมเฮ้ยแค่นี้ก็ดูแบบ
สวยนะใบใหญ่มาก
อันนี้มันเขาเรียกว่าไงนะ
สวยมากเลยนะ
เอามาลอง test อากาศดูอะ
อ๋อ
ว่ามันจะอยู่ได้ไหม
สู้ไม่ไหวบางอันนะเนาะ
อ๋อ
เนี่ยมันอยู่ไม่ค่อยได้ มันจะตายหมดแล้ว
อืม
อ๋อบางต้นบางสายพันธุ์ที่ขึ้นอยู่กับอากาศด้วยใช่ไหมพี่
มันชอบชื้นนะ
ใช่ใช่จริงๆเขาจะเลี้ยงใน EVAP กันอโลคาเซียครับ
ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้หมด
<coughs> เขาจะเลี้ยงในโรงเรือนเป็น EVAP
โรงเรือน
อ
ใช่มี
อืม
ืม
ระบบดูดอากาศความชื้นใช่
ความชื้นอืม
อืม
อันนี้ก็
ทดสอบ
เราก็ลองเลี้ยงดูใช่
กลางแจ้งเลย
คืออากาศที่เมืองกาญมันร้อน
จริงกลางวัน
มันก็
อันนี้ที่เราอยู่อ่ะมันครึ้มทุกคนแต่จริงๆแล้วมันร้อน
ร้อนมาก
ใช่มันร้อน เราทำสแลนไปครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็น ตระกูลซิงโกเนียม
อันนี้เพิ่งยังไม่เคยเล่น
เป็นไม้ ออกมาสักพักแล้วแหละครับเอาผมเอามาจากจีนตอนนั้นซื้อมาจากจีน
อันนี้สายพันธุ์จีนเลยเหรอครับ
ใช่ใช่อันนี้เอามาจากจีน เดี๋ยวผมให้ดู
อืม
คือสมัยก่อนซิงโกเนียมเนี่ย มันเป็น เขาเรียกอะไรนะสตรอเบอรี่อันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์แต่จริงๆ
ครับ
คนจีนเขาไปทำจนกลายเป็นสตรอเบอรี่ไอซ์กาแล็กซี่นะครับ ลายมันก็จะ
มีลายขึ้นมาอีกอืม
เยอะกว่าใช่ แล้วอันนี้ก็ยังขายดี ผมเอาไปสวนนงนุชมา ก็ขายหมดเลย
โอ้
ใช่
ดูน้องจิ๋วสิน้องจิ๋วฮาร์ปด้วยน่ารัก
อืม
ยังก็ทำไปเรื่อยๆครับ มันก็ตัด ได้มั่งเสียมั่ง
แสดงว่า งานไม้พันธุ์ไม้ด่าง
ไปหมดเลย
ในประเทศไทยเนี่ย
พี่ปุ๊กไปหมดเลย
พี่ฟุกก็อยู่หนึ่งในนั้น
ไปทุกรอบอะครับงานใช่งานที่เป็นไม้ด่างนะ
ทุกงานเนาะ ครับ
งานไม้ด่าง
ต้องเจอพี่ฟุกแน่นอน
เจออยู่แล้วครับ 100%
แล้วเวลาพี่ฟุกออกบูธอะครับ ชื่อบูธ
ก็ไม้ด่างฟุกๆนะครับ
อ๋อ
ใช่
ครับก็
นะครับ ก็มีไม้พวกนี้ไป
ถ้าใครคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ฟุกก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าใครเล่นไม้ด่างต้องคุ้นหน้าคุ้นตาพี่แหละ
น่าจะรู้จักไหม
น่ารู้จักนะ
ใช่
หรืออาจได้ซื้อขายกันแล้วด้วยก็ได้
เนี่ยครับทำเป็นกระถางเล็ก ๆ ไปขาย นี่ขนไปมันขนไปงานต่อพอดี วันที่ 12เนี่ยผมมีไป เปิดบูธที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะไปดูได้
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะตามไปกันได้ทุกคน
อืมครับผม
ดูดิ
ครับ
ใช่
ปุ๊กปิ๊กอย่างเงี้ยน่ารักมาก
อย่างเงี้ยขายดี
เฮ้ยสวย
กระถางละ500
ฮะ
500
เนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวเปิ้ลเอากลับบ้านเลยดีกว่านะ
มินิมอลเนี่ยนะ โอ้โห
500
เอาใส่กระเป๋าได้ไหมไม่มีกระเป๋า
พี่อย่างเงี้ยครับคนที่เขาซื้ออะสามารถไ
ขยาย
ทำต่อ
ปขยายพันธุ์ได้ไหม
พันธุ์ทำได้
ได้ได้ได้ อันนี้เขาเรียก ซิงโกเนียมบาติกอะครับ ใช่ ก็ขายดีมากนะ สมัยก่อนโหแพงมาก ตอนนั้น เอามาขายแรก ๆ เลยผมมาขายแรกๆเลยต้นหนึ่ง10,000 กว่าบาท 20,000
โอ้โห
เดี๋ยวนี้
แพงจริงแพงจริง
เหลือต้นสัก300อะไรเงี้ยครับใช่
อันนี้ก็คือแต่มันราคาเหมือนจำนวนมันทำได้มากขึ้นมาราคามันเลยดิ่งแบบดิ่งมากเลยอ่ะ
ก็ใช่ใช่ใช่มันผ่านมา 2 ปี 3 ปีแล้วอะ
พี่
ดิ่ง
ใช่
อย่างต้นไม้พวกเนี้ย
มาก
จากที่มันเคยมีราคาแล้วทุกวันเนี้ยราคามันลดลงแล้วมันพอที่จะมีวันที่จะกลับไปอยู่จุดนั้นไหม
ไหม
สามผมว่าไม่กลับไปแล้วเพราะว่าไม้มันมีตัวใหม่ขึ้นมาทดแทน
ตลอด
ใช่ตลอดเวลาคือตัวเนี้ยมันก็จะเก่าลงไปมันก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมาแล้วตัวเขาก็เล่นตัวใหม่ในราคาที่สูงขึ้นแล้วมันก็จะถึงวันไปอยู่จุดนี้
สายพันธุ์ใหม่
แล้วก็จะขึ้นมาใหม่แต่คือสุดท้ายแล้วอะครับไม้มันจะไปจบที่ราคาอยู่ประมาณ300
อืม
500
อืม
หรือให้สุดๆก็คือ100
อื
แต่เรา
ม
ทำต้นไม้อะครับ100ยังไงเราก็คุ้ม
เราก็ได้เงินใช่
ใช่ไหมไม้มันงอกมาเองอะครับ
ใช่มันงอก
ครับ
แล้ว
มันงอกตลอด
เราปลูกใช้มะพร้าวสับปลูกอะมันไม่ได้แพง
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่เราทำแค่ไม้ต้นละ100ยังไงเราก็ได้เงิน คนอื่นเขาปลูกขายข้างทางอ่ะกระถางละ10
อืม
บาทเขายังรวยเลย
เขายังได้เงินใช่
ครับ
ใช่ไหมเราทำกระถางละ100ยังไงเราก็ได้ตังค์
ใช่ 100 ยังไงเราก็ได้
ใช่
ครับ
ครับ